คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่น pick a card กันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีให้เลือกสาม สาม สามใบแล้วกันนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจนเนาะ สถานะไม่ชัดเจนดูว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้เลือกสามกองแล้วกันนะ ไอ้ไพ่สามใบนะคะไพ่สามใบ ไพ่สามใบใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบที่สามนะคะ ถ้าให้คุณตั้งใจนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณที่สุด และคุณชอบที่สุด ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กด pause นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะขออนุญาตไปที่ใบที่หนึ่งก่อน หนึ่ง สอง และสามนะ เริ่มที่หนึ่งก่อนนะ หนึ่งนะคะ หนึ่งคุณได้ไพ่ใบนี้ The end all in the end if it fails just hope that tomorrow will be another good day that's enough ขึ้นต้นมาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ใบที่หนึ่ง Eight of Swords ดูแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกแบบเครียดมากๆเลยนะ กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คนที่เลือกกองนี้นะ เป็นไปได้ว่าคุณน่ะมีความรู้สึกแบบมืดแปดด้านเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ อืม Four of Cups ท้อด้วย ท้อ เหมือนแบบ อิ่ม แบบ รู้สึกเบื่อหน่ายอะเต็มที อืม Six of Pentacles เป็นไปได้ว่าคุณจะต้องคอยช่วยเหลือเขา คนที่คุณคุยอยู่นะ ที่สถานะไม่ชัดเจนนะ คุณต้องคอยให้เขาตลอดหรือเปล่า อืม Death มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแน่นอนนะคะ อืม Page of Cups นะคะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาอาจจะยังแบบรักสนุกอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะยังแบบไม่นิ่งอยู่กับคุณหรือเปล่า อืม The Hermit อืม ไพ่บอกให้คุณต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนะ มาดู มาดูว่าจริงๆแล้วเราต้องการที่จะให้ชีวิตรักของเราเป็นยังไง Six of Wands อืม ใช้เวลาในการทบทวนดีๆนะ คุณมีคนที่รักแล้วก็คอยเห็นคุณค่าของตัวคุณน่ะ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ The Fool อืม มันเป็นความแบบก้ำกึ่งไม่แน่นอนเลย ยังแบบรักอิสระ รักความโสดอยู่หรือเปล่า Three of Cups เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้คุยกับเรา ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวก็ได้นะ อืม The Devil มันเป็นลักษณะของความรู้สึกที่แบบว่า The Devil อะเนาะ เป็นแบบ เหมือนถูกขังด้วยกิเลส มันอาจจะเป็นเพราะว่า คือคุณเนี่ย อ้ำมองว่าคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ คุณเนี่ย คือมีความรู้สึกดีๆกับเขาแหละ คนที่คุณคุยอยู่แต่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ย มีความรู้สึกดีๆกับเขา แล้วก็มีความรู้สึกแบบเหมือนกับ เหมือนกับว่าอยากจะชนะด้วยนะ อยากจะชนะหมายถึงว่าแบบอยากจะอยากจะชนะใจเขา อยากจะให้ความรักครั้งนี้มันสมหวังส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของกิเลสก็ได้นะ และตัวคนนั้นเองอ่ะเขาก็แบบทำดีกับคุณแหละ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วนะ เขาน่าจะยังไม่ใช่คนที่แบบว่าหยุดอยู่กับที่อ่ะ เหมือนเขายังแบบรักอิสระ ยังแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสที่คุณน่ะ เออ ยังแบบยังทำตัวสบายๆอยู่เนาะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ เออ อาจจะคุยกับไม่ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอะเออ แล้วก็ เออ เป็นไปได้ว่าในการพูดคุยกันหรือความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะต้องคอยให้เขาตลอด support เงิน support การช่วยเหลือช่วยเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วก็ทำให้คุณนะรู้สึกแบบ เบื่อหน่ายด้วยบางทีเบื่อหน่ายกับ ความรู้สึกแบบเนี้ย คือคุณทุกข์นะ ช่วงเนี้ยจะบอกว่าคุณน่าจะรู้สึกทุกข์และรู้สึกว่าแบบเหมือนมืดแปดด้านจะยังไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ รู้สึกว่า เอ่อ เบื่อหน่ายเหลือเกินนะ คุณอาจจะต้องหาเวลาให้กับตัวเองนะ ในการทบทวนจริงๆ เอาจริงๆ คือมันที่บอกว่าเขาอาจจะรักอิสระหรืออาจจะคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้หรืออะไรเงี้ย บางทีนะ ถ้ามองในแง่ดี บางทีเขาอาจจะแบบว่า เขาอาจจะยัง ยัง ยังไม่พร้อมที่จะมีใครก็ได้นะ แต่เขาก็อาจจะไม่ใช่คนไม่ดีนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็คุยมากกว่าหนึ่งคนเขาอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ อืม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคนที่จะรู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณ ซึ่งคุณจะต้องอยู่กับตัวเอง ทบทวน ลองคิดดูดีๆ ทุกการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ คือคนที่เลือกกองเนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณอะไม่ค่อยเห็นค่าในตัวเองนะ คือให้เขาอย่างเดียวเลย ให้เขาอย่างเดียวเลยนะคะ อยากให้คุณเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองด้วย มีคนมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เอ่อ มีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะ ทุกคนมองว่าคุณเนี่ยมีดี แล้วก็โดดเด่น แล้วก็มีดีอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นให้คุณอยู่กับตัวเอง ตัดสินใจดีๆ อืม ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อย่าคิดว่า เอ่อ มัน มันจะ เราจะไม่มีโอกาสแล้วหรืออะไรเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าคุณมีดีเนี่ย คุณโดดเด่น มีแต่คนให้ความสนใจคุณนะ แต่คุณไม่รู้ตัวเองเลย คุณไม่ได้เห็นตัวเองไง คุณเอาแต่ไปมองข้างหน้า คุณเอาแต่แบบไปมองคนอื่น แต่ไม่ได้เห็นหรอกว่าตัวเองอะสวยงามขนาดไหน ตัวเองอะมันเด่น มีสง่าราศีขนาดไหนนะ เออ และไพ่ใบนี้ขึ้นก็คือเดสอะ ก็คือการเปลี่ยนแปลง จบจากสิ่งเก่าสู่สิ่งใหม่ ซึ่งมันจะดีมากกว่า อืม แล้วไพ่ที่คุณได้ ไอ้ใบแรกที่คุณเลือกก็คือการ การจบอะ เออ if it fail ก็คือถ้ามันแบบไม่ใช่จริงๆอะ ถ้ามันต้องพอแค่นี้จริงๆอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดี อืม ให้คิดเสมอว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดี แค่นั้นก็พอแล้ว อย่าไปคิดว่า เออ ถ้าไม่ใช่แล้วมันจะเป็นจะตาย อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าทุก ทุกการเปลี่ยนแปลง หรือทุกๆการตัดสินใจของคุณน่ะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ และมันจะพานำพาคุณไปจุดที่ดีกว่าเสมอ เพื่อให้คุณเติบโตขึ้น ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ ใบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ใบนี้นะคะ อ่า คุณได้ slow down you might see what you've never seen before นะคะ ให้แบบ slow down ให้ช้าลงหน่อย คุณจะเห็นอะไรที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน อ่า เดี๋ยวมาดูไพ่กันว่ามันจะเป็นในลักษณะไหนนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง คนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร King of Cups อืม เป็นไปได้ว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก ไม่แน่นอนแล้วคุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวด้วยนะ อืม แต่เป็นคนดีนี่แหละ แต่อารมณ์อ่อนไหว Eight of Pentacles คุณเป็นคนเก่งนะ อืม เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครๆก็สนใจนะ เพราะว่าสามารถสร้างเงินสร้างทองได้อะ จะบอก Knight of Pentacles นะคะ อืม เสียงข้างในคุณเองอะน่าจะกำลัง <laughs> บอกคุณเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆ ที่คุณจะต้องเจอด้วยนะ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ กำลังพิจารณา อืม King of Wands อืม คุณคงจะ เปิดรับ เปิดโอกาสดีๆให้กับคนอื่นเหมือนกันนะ อืม แสดงว่าคนที่คุณ คนที่เลือกไพ่กองนี้นี่ Nine of Wands อืม แม้จะถูก แม้จะมีอะไรกีดขวางนะ แต่คุณก็ยังแบบมีพลังอะ มี มีความร่าเริง มีความสดใส มีกำลังใจที่ดี The Hierophant อืม คนที่เลือกกองนี้นี่เป็นไปได้ว่าคุณนี่ เป็น คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ คุณรักตัวเองดีนะ ต่างจากกองแรกนะ ไพ่กองนี้เหมือนคุณก็มีความแบบ อยู่กับตัวเองได้ แต่มีคนคุยก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะสานสัมพันธ์ดี Temperance เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ เหมือนกับต้องคิดอะว่าจะไปทางไหนดี จะไปยังไงดี จะไปต่อดีไหม The Chariot อืม เหมือนคุณเนี่ย น่าจะมีสิ่งอื่นๆที่จะต้องโฟกัสมากกว่านะ แต่ก็มันมีความสัมพันธ์เข้ามาก็แค่แบบคิดว่าจะไปต่อดีไหม The World คุณเป็นคนมีความสุขได้ง่ายๆด้วยตัวเองอยู่แล้วอะ เออ เหมือนกับคุณไม่ได้ต้องการจะแบบจะต้องมีใครหรือเปล่ากองเนี้ย เออ แต่ว่ามีคนเข้ามาก็เลยคิดว่า จะดีไหม Queen of Pentacles เนี่ย คือเป็นคนมีความสุขง่ายๆอยู่แล้วนะ อืมสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ มองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีความสามารถ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีความอุดมสมบูรณ์ คือไม่ต้องพึ่งพาใครอ่ะ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไร คุณก็ยังสดใสร่าเริงได้ แล้วคุณไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะ เออ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดคุณเปิดมาดูตอนเนี้ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนเข้ามา แล้วคุณก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจ เออ ว่า จะขยับความสัมพันธ์ดีไหม หรือว่า จะพอและอยู่คนเดียวดีกว่า เออ ถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็คือแล้วแต่คุณเลยอะ เพราะถ้าเกิดไม่มีใคร <laughs> คุณก็ ก็ชิวๆอะ เพราะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว มันมีความสุขล้นๆอยู่แล้ว ล้นเหลือ คือคุณสามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้ ไม่ได้แบบต้องไปร้องขอความรักจากใครอะ คุณไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้น อืม แล้วคนที่คุณแบบสนใจ อ่า หรือมาคุยกับคุณเองอะ เขาก็อาจจะแบบ เป็นคนมีความสุขในแบบของตัวเองอยู่แล้ว อืม ก็ถ้าไพ่แนะนำก็คือไม่ต้องรีบอะ ไม่ต้องรีบ อืม คุณก็จะเห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณอาจจะยังไม่ต้องตัดสินในวันนี้ก็ได้นะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป ค่อยๆเดินทางไปด้วยกัน คุยกัน อย่างน้อยคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จริงๆ มันคุณก็ได้เพื่อนที่ดีนะ ที่ดีมากๆด้วยเพิ่มมาหนึ่งคนนะ คุณก็แค่ศึกษาเรียนรู้กันไป ไม่ต้องรีบตัดสินใจว่าจะต้อง เป็นยังไง อืม เรียนรู้กันไปก่อน ได้เห็น อะไรในตัวเขามากขึ้น ได้เห็นอะไรในจิตใจของตัวเองมากขึ้น ว่าเราอยากจะมีใครมาเพิ่มเติมในชีวิตเราไหม แค่นั้นเองนะ ไม่ต้องรีบ ความสัมพันธ์ของคุณ คนที่เลือกกองที่สอง ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆตัดสินใจไป คุณ คือคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะ ส่วนหนึ่งนะ เอ่อ การที่มีคนอีกคนนึงมา ช่วย ที่เขาก็มีความสุขเองอยู่แล้วเนี่ย มันก็ มันก็คือแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนมีเพื่อนอะ แต่สิ่งที่คุณกำลังกังวลคือ คุณก็คงจะกลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่า มีคนเข้ามามันจะทำให้ ความสัมพันธ์คุณต้องเป็นแบบไหน แล้วมันจะมีปัญหาอุปสรรคหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าชีวิตคุณมันจะแบบสุขขึ้นจริงไหม หรือจะทุกข์หรือว่าจะเป็นอย่างอย่างไรเนี่ยมันก็เลยเกิดความตัดสินใจเกิดขึ้นเนาะ แล้วดูดูแล้วคุณน่าจะแบบ เป็นคนแนวธรรมะด้วยไม่รู้หรือเปล่านะคนเนี้ย <laughs> ขึ้นในไฮโลแฟน เป็นแนวแบบ เป็นธรรมะธรรมโมหน่อยอะเออเนี่ยดูดิ Temperance ยังแบบมีแม่ชีเลยด้วย เอออาจจะแบบกำลังตัดสินใจอยู่นะ ก็ไม่ต้องรีบค่ะสำหรับคนที่กองเลือกกองที่สองนะ ไม่ต้องรีบร้อน คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว คนที่คุณคุยก็เช่นเดียวกัน เขาก็ เขาก็ดูไม่ได้เร่งรีบอะไรคุณนะ คุณก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบรีบร้อนอะไรหรอก อืมแล้วก็ค่อยๆศึกษากันไป ถ้าใช่ก็ ถ้าใช่ก็มาเติมเต็มความสุขให้มันเพิ่มขึ้น อืม ถ้าไม่ใช่หรือรู้สึกว่า ถามตัวเองแล้วถามเขาแล้วไม่ไม่ยังไม่พร้อมหรือยังเป็นเพื่อนกันดีกว่า คุณก็ได้เพื่อนที่ดีเพิ่มมาที่เข้าใจคุณ แล้วก็สร้างความสุขให้คุณได้อะ เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับคนที่เลือก ใบที่สองนะคะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่สามค่ะ คุณได้ Our destinations might be different but we can enjoy the same journey นะคะ คุณได้อันนี้ เป้าหมายนะคะ จุดมุ่งหมายของของเราเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะ แต่ว่าเราก็สามารถมีความสุขร่วมกับการเดินทางครั้งนี้ได้ ไปร่วมกันได้นะคะ มีความสุขด้วยด้วยกันได้ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ ที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนของคนที่เลือกใบที่สาม ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี Three of Wands อืมไพ่ขึ้นดีนะ มันเหมือนมี ปักหลักปักฐานนะ The Wheel The Wheel of Fortune อืม แสดงว่าจะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี Seven of Wands อืม มีการแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนะ แล้วคุณก็ ชนะด้วยนะ อันนี้คือ คือฝ่าฟันนี่คือชนะนะเออ Five of Wands อาจจะมีความแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรค บางอย่างเกิดขึ้น ความเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ย Three of Pentacles อืม มีการเจรจา มีการลงมือทำ มีการแบบ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี The Magician คุณเป็นคนมีเสน่ห์ และเขาก็คงเป็นคนมีเสน่ห์เช่นเดียวกันนะ Nine of Pentacles ก็คือ สวยๆ หล่อๆ เท่ๆ มีความสุขได้ดูตัวเองอยู่ โดดเด่นเป็นสง่า Four of Pentacles คุณมีความแบบเก็บตัวเหมือนกันนะ กังวลใช่ไหม ยังไม่ ไม่ได้แน่ใจ Two of Wands เป็นความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นมาแล้วแหละ เออ มีสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหม Ace of Swords มีเรื่องที่ต้องจัดการฝ่าฟัน คนที่เลือก ไพ่ใบที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยต้องบอกว่า คิดว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลใจเหมือนกันนะ เป็นคนเก็บตัวหรือเป็นคนที่แบบ ยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครในระดับหนึ่งนะ อืม ส่วนคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย ต้องบอกว่า ด้วยความที่คุณก็มีความกังวลอยู่แล้วด้วยนะ ส่วนหนึ่ง เออ แล้วมันก็มีแบบความเห็นไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้าง มีปัญหาอุปสรรคที่ต้องจัดการ หรืออาจจะมีเรื่องของคนในครอบครัวเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่แบบคุณก็กากากลัวๆอะไรต่างๆนะ แต่ว่า เอ่อ คุณก็มี ทั้งคุณและเขาอะมีความ มี มีความดีงามอะที่พร้อมจะฝ่าฟัน ถ้าคุณจะลุย ถ้าคุณจะสานสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันก็เป็นไปได้ แล้วก็จะชนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถ มีเป็นคน สามารถในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ หรือการสื่อสาร หรือการแบบทำความรู้จัก หรือการแบบปรับตัวนะ ให้เข้ากันนะ แล้วก็ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ ที่มันเกิดขึ้นนะ มันเป็น มันกำลังก่อร่างสร้างตัวนะ เท่าที่ดูอะเพราะเชื่อว่าทั้งคุณและเขาอาจจะ หมั่นสร้างสิ่งดีๆ สร้างประสบการณ์ดีๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กันและกัน นะคะ แล้วก็เป็นความ อุดมสมบูรณ์ด้วยนะ แต่ว่าอาจจะเป็น คือช่วงเวลาเนี้ย ทั้งเขาและคุณเนี่ยอาจจะมีความ คือด้วยความที่แบบ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเนาะ เออ ทำให้คุณเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวก็มีความสุขดี หรือความสัมพันธ์แบบนี้ก็มีความสุขดีอยู่นะ เออ ก็ยังไม่ได้แบบรีบร้อนอะไร แต่ก็ยัง แต่ก็คิดว่า เอ๊ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรืออยู่แบบนี้ดี หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไพ่มันมีขึ้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณเคยแบบผ่านช่วงเวลาไม่ดีมา มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เออ มองว่ามัน เนี่ย ไพ่ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะ แต่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ในจุดที่ดีขึ้น เป็นความมั่นคงในเรื่องของความรักนะ เป็นความผลิบานอุดมสมบูรณ์ อืม แล้วก็เป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ที่เขาว่า เอ่อ มีความขัดแย้งหรือความเห็นไม่ตรงกันของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันของคุณและคนที่คุณคุยอยู่ อืม ไพ่ก็เลยบอกว่าถึงเป้าหมายมันจะแตกต่างกัน เออ แต่เราก็สามารถมีความสุข ในการเดินทางเดียวกันได้นะ เออ แสดงว่า ไพ่มันบอกว่ามัน มันไปต่อได้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะยังไง คือเป้าหมายของคุณและคนที่คุณคุยอ่ะน่าจะแบบไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรบางอย่าง อืม แต่ว่าถามว่าไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ อันเนี้ยดูแล้วไปต่อได้แน่ๆ เพราะว่าไพ่แนะนำมาก็คือแบบเราสามารถมีความสุขในเส้นทางเดียวกัน ในการเดินทางเดียวกันได้ อืม เป้าหมายอาจจะต่าง แต่เราสามารถเดินทางไปแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันได้ เออ แล้วก็เป็นแบบ Two of Wands คิดว่าเป็นแบบ คู่ของคุณมันจะอาจจะนำพามาซึ่ง ความ ช่วยเหลือหรือการแบบเป็นคู่คิดหรืออะไรบางอย่างกันได้ดีด้วยนะ เออ มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบชาวต่างชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไพ่ใบนี้นะคะ อืม แต่โดยพื้นฐานหลักๆของคุณและเขาเนี่ยมันมีความแบบว่า มีความโดดเด่นเป็นเสน่ห์มีมีเสน่ห์อยู่แล้วไงเออมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะแบบ ถ้าคุณคบกันก็อาจจะแบบ มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่หวานหวือหวาได้มากมายเนาะเพราะต่างคนต่างน่าจะเป็นคนทำงานด้วยกันทั้งคู่ เนาะแล้วก็มีเรื่องอื่นที่ต้องโฟกัสแล้วก็มีความสุขง่ายๆจากการแบบทำงานหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว นะคะถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อก็ได้ พอถ้าพอแค่นี้ก็ต้องเป็นเพื่อนกันได้อะเออแต่ว่าจริงๆแล้วไพ่มันก็ไปต่อได้นะเออถ้าคุณคิดจะไปต่อเออมันอาจจะเกิดเพราะความกลัวของคุณหรือการเก็บตัวของคุณเนี่ยแหละ อืมแต่คุณเองอ่ะ ก็พร้อมจะฝ่าฟันนะแสดงว่าอีกความไม่ลงรอยกันหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันของคุณหรือว่าอุปสรรคอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจัดการได้หมดอ่ะ อืมไม่แน่ใจว่าเป็นอุปสรรคในเรื่องอะไรนะ อืม แต่คุณก็จะจัดการมันได้อ่ะอืมมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อ่ะมันแบบ เล็กน้อยมากอืมคือเรา ความแตกต่างมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นเรื่องดีมันอาจจะนำมาซึ่ง ความเห็นที่ รอบด้านหรือมุมมองที่ แตกต่างกันก็ได้นะคะ นั่นแหละประมาณนั้นนะแล้วก็มันมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะอืมมองว่า คนที่เลือกไพ่ใบเนี้ย ถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อได้นะแต่ก็สุดท้ายท้ายสุด มันสุดแท้แต่คุณนี่แหละว่าคุณจะไปต่อไหมแต่ถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้ แล้วก็ไปต่อแล้วมันก็จะเป็นความมั่นคงด้วยนะเป็นอะไรที่แบบเกื้อหนุนอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูกันช่วยเหลือกัน อืม ถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างก็จะสามารถฝ่าฝ่าฝ่าฟันไปได้อ่ะ อืมแล้ว ด้วยความ นิสัยหรือว่าการสื่อสารที่ดีของคุณหรือความ ความดีของคุณอ่ะมันผ่านพ้นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไปต่อได้แต่ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะไปต่อไหมเออมันอาจจะมีความกลัวบ้างเล็กน้อยแต่จริงๆ บางทีถ้ามีคนเข้ามา แล้วเขาเป็นคนดีแล้ว มันถูกที่ถูกเวลานะถ้าเขาเข้ามาแล้วมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น เออมันก็เดินทางไปด้วยกันไงแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันได้เป้าหมายหรืออะไรบางอย่างอาจจะไม่ตรงกัน แต่ มีความสุขด้วยกันระหว่างทางได้เฮฮาด้วยกันระหว่างทางได้แค่นั้นเองนะคะนี่ก็เป็น ทั้งหมดของการเล่น pick a card ในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคนที่ มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะซึ่งเป็นการอ่านแบบภาพรวมเป็นการเล่นเกมเนาะเป็นการทายเลือกไพ่กองนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งเป็นแบบ general reading เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการอ่านไพ่ก็เป็น เอ่อเป็นแผนที่ชีวิตเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะไม่ใช่ทั้งหมดสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่การตัดสินใจของเราเองทั้งหมดนะคะดวงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอมันอยู่ที่การลงมือทำนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถ ทำให้คุณมีแนวทางหรือว่ามีการ มีแนวคิดในการตัดสินใจหรือจะทำอะไรต่อไปได้ด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของอ้ำนะคะฝากแฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ underscore สองทีธารินีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยนะคะจะพยายามทำ pick a card มาบ่อยๆนะคะเยอะๆแล้วก็มีรายวันรายเดือนนะคะที่จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะคะให้มา เป็นพลังงานดีๆสร้างพลังงานดีๆสร้างกำลังใจดีๆให้กับทุกคนนะคะในการใช้ชีวิตค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย